สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินนะครับหลังจากห่างหายไปหลายวันนะฮะไปเรียนมานะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่นะครับมีขนาดพื้นที่สองไร่สิบสี่ตารางวานะครับ ก็เป็นบ้านที่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับซึ่งมีห้องข้างในนั้น หลากหลายห้องเหลือเกินนะครับแล้วก็ราคาเปิดไว้ยี่สิบแปดล้านซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันแพงมากเลยครับ เอาละฮะแต่ว่าเนื่องด้วยราคาเนี่ยครับสามารถต่อรองได้เยอะเลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับดูแล้วนะฮะสนใจแล้วแล้วก็คุยราคากันนั้นสามารถลดได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับหลังนี้นะครับเป็นขนาดพื้นที่สองไร่สิบสี่ตารางวาตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านวังตาลนะครับห่างจากตัวสนามบินนั้นประมาณเจ็ดกิโลกว่านะครับตีว่าแปดเลยนะฮะ แล้วก็อยู่ประมาณช่วงกลางๆของ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าอยู่ต้นโครงการเนาะแล้วก็ในพื้นที่นั้นมีบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับมีสนามหญ้าหน้าบ้านแล้วก็มีต้นไม้ต้นจามจุรีต้นใหญ่ๆนะครับอากาศนั้นสงบร่มรื่นและน่าอยู่อันนี้เราถ่ายตอนหน้าร้อนนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศยังดีขนาดนี้ถ้าหน้าฝนจะดีขนาดไหนนะครับตัวที่ดินนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหน้าติดถนนและด้านข้างติดถนนมีบ้านทั้งหมดสองหลังด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างๆด้านหน้าอีกเป็นไร่กว่าเลยนะครับให้คุณผู้ชมนั้นใช้ประโยชน์กันนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะดูบ้านหลังเล็กก่อนแล้วเราก็ไปต่อที่บ้านหลังใหญ่นะครับซึ่ง ผมจะไม่พาคุณผู้ชมดูทุกห้องนะครับจะให้ดูแค่ตัวอย่างแค่ห้องเดียวนะครับในแต่ละหลังนะครับห้องถึงสองห้องนะฮะเพราะว่าถ้าดูทั้งหมดนั้นคลิปมันจะยาวประมาณยี่สิบนาทีเพราะว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เหลือเกินนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือท่านที่จะทำธุรกิจนะครับเปิดห้องเช่าเป็นเปิดเป็นให้เช่าเป็นรายวันนะครับเพราะว่าเขาซอยห้องไว้ลักษณะคล้ายๆโรงแรมนะครับหรือท่านจะทำเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ด้านหน้านั้นกว้างขวางให้ท่านนั้นทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ด้านในนั้น สามารถแยกเป็นห้องใครห้องมันได้นะครับซึ่งห้องเนี่ยมีประมาณสิบกว่าห้องนะครับ ก็ลืมนับไปว่ามีกี่ห้องนะฮะคุณผู้ชมเยอะเหลือเกินใหญ่เหลือเกินนะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับคุณผู้ชมราคาที่ดินแถวนี้เนี่ยผมให้เลยนะฮะ ราคากลางๆก็ประมาณวาละ สองหมื่น นะครับถ้าช่วงที่ถูกหน่อยก็ราคาวิ่งอยู่ไม่ถึง สองหมื่น อันนี้หลังนี้ผมให้เลยราคาวาละ สองหมื่น เพราะว่า เขาถมด้วยนะครับถมด้วยถมสูงกว่าถนนด้วยแล้วก็มี บรรยากาศนั้นถือว่าดีเลยนะครับก็คุณผู้ชมไปคำนวณเองนะครับแล้วก็มาคำนวณเรื่องบ้านเองค่าก่อสร้างต่างๆซึ่งตัวบ้านนั้นถือว่าคงทนแข็งแรงโครงสร้างดีฐานรากดีไม่ทรุดไม่แตกไม่ร้าวนะครับมีรอยแตกตรงพื้นนิดหน่อยนะฮะแต่พูดถึงว่าเมื่อรวมๆค่าก่อสร้างกับราคาที่ดินนั้นราคานี้ถือว่าแพงเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างที่แจ้งไปนะฮะราคาต่อรองได้นะครับ การเดินทางไปในเมืองต่างๆนั้นถือว่าสะดวกนะครับก็เข้าออกได้สบายนะครับประมาณสักสิบห้านาทีก็ถึงในเมืองแล้วแต่ข้อเสียของหมู่บ้านวังตาลอย่างที่เคยเรียนแจ้งไปนะครับก็คือมันจะเข้าจากตัวถนนใหญ่มาประมาณสองกิโลนะครับข้อดีของโครงการก็มีนะฮะในโครงการนั้นมี บรรยากาศค่อนข้างดีแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งหาไม่ได้แล้วในโครงการอื่นๆนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ธรรมชาตินะฮะอันนี้เราเสร็จจากหลังแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงหลังที่สองนะครับซึ่งมีบันไดนั้น เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างหลังหนึ่งกับหลังสองก็คือส่วนนี้นะครับเข้ามาตรงชั้นสองนั้นห้องหลังที่สองนั้นเราเข้ามาดูข้างในกันก่อนนะครับลักษณะของตัวห้องนะครับจะจัดเรียงไว้เป็นแนวยาวเลยนะครับอันนี้คือเป็นโถงทางเดินนะครับตัวห้องนั้นจะวางเป็นแนวอยู่ด้านขวานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนี้หนึ่งห้องแล้วเราจะ move ไปที่ห้องใหญ่เลยนะครับ แต่ละห้องนะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับซึ่ง ถามว่างานซ่อมงานปรับปรุงนั้นไม่มีนะครับไอ้ที่ไอ้ที่มันไม่มีพร้อมๆกันก็คือเฟอร์นิเจอร์ฮะมาแต่บ้านเปล่าๆเลยนะครับเลือกสรรกันเองนะครับอยากจะได้เป็นสถานปฏิบัติธรรมหรือทำเป็นห้องเช่ารายวันห้องพักรายวันก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือห้องนอนใหญ่สุดนะครับถ้าเป็นสถานปฏิบัติธรรมก็สามารถสามารถทำเป็นห้องนั่งสมาธิใหญ่ๆได้เลยนะครับ ตัวประตูต่างๆนะครับก็จะเป็นวงกบไม้ประตูขอบไม้พื้นก็เป็นไม้ปาเก้นะครับ หลังคาทุกอย่างดีหมดไม่มีรั่วนะฮะ ฝากหลังนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ตัดสินใจดูนะครับครอบครัวใหญ่ลองมาดูก่อนนะครับอาจจะแบ่งซื้อกับเพื่อนๆคนละหลังก็ว่ากันไปนะฮะ ฝากหลังนี้ด้วยนะครับโดยทีมงานกันกันตพัฒน์นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ